ได้ข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันนะครับในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าช่องของเรามีการอัปเดตข่าวในช่วงเย็นในทุกๆวันด้วยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมติดตามข่าวสารที่อัปเดตกันในทุกๆวันในช่วงเย็นกันได้ด้วยนะครับมาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ realme X สาม ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงได้มีการโผล่บนผลทดสอบ Geekbench เขาบอกว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับ RAM สิบสอง กิก นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า ก่อนหน้านี้นะครับ Realme ได้มีการปล่อยทีเซอร์ realme X สาม รุ่นมาตรฐานออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยปั้นหมายปั้นมือนะครับจะให้เป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงแบบเต็มตัว ซึ่งล่าสุดนะครับทาง realme X สาม เนี่ยก็ได้ผ่านการทดสอบ Geekbench บนแพลตฟอร์ม Geekbench สี่ แล้วทำให้เราได้ทราบสเปคบางส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ครับ realme X สาม ในรหัสโมเดล อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์แปดห้า ปรากฏบนผลทดสอบ Benchmark บนฐานข้อมูล Geekbench สี่ โดยทำคะแนนนะครับในส่วนของประมวลผลแกนเดียว Single Core ได้ที่ สองพันสามร้อยเจ็ด คะแนน ส่วนประมวลผล Multi Core หลายแกนนะครับอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสิบหก คะแนนเลยทีเดียว ตัวเครื่องให้ แรมมา สิบสอง กิก และรันบนระบบการ Android สิบ ส่วนของชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลยังไม่ทราบชื่อรุ่นอย่างชัดเจนนะครับ แต่เป็นชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon ความเร็วที่ Octa Core หนึ่งจุดเจ็ดแปด กิกะเฮิรตซ์อย่างไรก็ตามนะครับ ตามคะแนนของ Benchmark ในข้างต้นถือว่าน้อยกว่า และต่ำกว่า Benchmark ของชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า มากเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับคะแนน Multi-Core ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ Snapdragon แปดหกห้า บน OnePlus แปด เนี่ยสันนิษฐานว่า realme X สาม นั้นอาจจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า หรือ เจ็ดหกห้า จี แทนนะครับ หรืออาจจะเป็นในรุ่นของ เจ็ดหกห้าแปด ที่เป็นรุ่นใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับข้อมูลสเปคอื่นๆของตัว realme X สาม นั้นได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วบางส่วนบน Google Play Console โดยจะมีหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Full เอช ดี Plus ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon แปดห้าห้า Plus RAM แปด กิก ซึ่งขัดกับข้อมูลล่าสุดนะครับ จึงต้องมารอติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ ถึงจะฟันธงกันได้ว่า realme X สาม รุ่นนี้เนี่ยจะชิปเซ็ตรุ่นไหนกันแน่ ได้แค่การคาดการณ์นะครับ และสเปคเพิ่มเติมรวมถึงราคาจะเป็นอย่างไรแฟนๆ Realme รอนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ถัดมาที่ข่าวที่สองครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแดนจีนหรือแดนมังกรบ้างที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่าง HUAWEI Enjoy ยี่สิบ Pro ห้า จี ครับ มาพร้อมกับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดร้อย รุ่นใหม่ แบตเตอรี่การชาร์จที่เร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ กล้องหลัง สาม ตัว ความละเอียดชัดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ในราคาไม่ถึงหมื่นเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับ หัวเว่ยประเทศจีนได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือระดับกลางรุ่นใหม่ในซีรีส์ของ Enjoy อย่าง HUAWEI Enjoy ยี่สิบ Pro ห้าจี ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อ ห้าจี และหน้าจออัตรา refresh rate สูงที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย รวมถึงกล้องหลัง แปด ตัวซะด้วย HUAWEI Enjoy ยี่สิบ Pro ห้าจี จะมาพร้อมกับความสามารถในการเชื่อมต่อ ห้าจี แบบ Dual Mode ทั้ง เอ็น เอส เอ และ เอส เอ โดยชิปเซ็ตนะครับตัวใหม่ของ MediaTek Dimensity แปดร้อย บนเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร จัดคู่กับ RAM นะครับ แปด กิก เด่นที่หน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความคมชัด Full เอช ดี Plus รวมถึงมีแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ Huawei Super Charge ด้วย HUAWEI Enjoy ยี่สิบ ห้าจี มีดีไซน์หน้าจอนะครับ ขอบทรงหยดน้ำในอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ขนาดใหญ่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ครอบทับนะครับด้วยฝาหลังที่มีกระจกที่สวยงาม มีการไล่เฉดสี โดยมีการติดตั้งกล้องหลังมา สาม ตัว ซึ่งประกอบไปด้วยเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide และ Macro มาดูสเปคเพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้กันนะครับ รุ่นนี้ให้ จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด RAM หก แล้วก็ แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มี Nano Memory Card นะครับที่สามารถเพิ่มได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหน้า หนึ่ง ตัว สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ Android สิบ อี เอ็ม ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง ครับ มาพร้อมกับ Huawei Mobile Service นะครับ รุ่นนี้ไม่มี Google Mobile Service นะ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีเทคโนโลยี ห้าจี นะครับ Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C Huawei Enjoy ยี่สิบ Pro ห้าจี มีให้เลือก สาม สีครับ ได้แก่ Galaxy Silver Dark Blue Magic Night Black นะครับ โดยจะเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไป ซึ่งแบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยตามแรมและก็หน่วยความจำ รุ่นเริ่มต้น แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันแปดร้อย บาทครับ รุ่นที่ สอง คือ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ซึ่ง สอง รุ่นนี้นะครับ หน่วยความจำเท่ากันแต่ แรม ต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยปกติซีรีส์ Enjoy จะไม่ได้เข้ามาขายในไทย หรืออาจจะเอาเข้ามาแต่มีการรีแบรนด์เปลี่ยนชื่อไป อันนี้ต้องมารอติดตามกันต่อไปในอนาคตนะครับ แต่ทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆและวิดีโอดีแล้วก็ทิ้งเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย